ความสัมพันธ์ที่ดีหรือไม่ดีเนี่ยนะคะ บางครั้งอ่ะเกิดจากการตีความของเพื่อนๆเองนะคะ แล้วก็การตีความเนี่ยมันอาจจะเกิดจากอารมณ์โกรธของเรา อารมณ์ไม่พอใจของเรา แล้วก็อารมณ์ที่แบบเราขัดแย้งกับคนที่เราตีความอยู่หรือเปล่าคะและบางครั้งอะค่ะชื่นก็รู้สึกว่าใช่ มันเป็นคำตอบที่ใช่เลย เพราะว่าชื่นอะก็จะตีความจากอารมณ์ที่เราขุ่นมัวที่กำลังโกรธเขาหรือว่าไม่พอใจเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ และนั่นนะคะมันทำให้เราอะค่ะขาดความสัมพันธ์ที่ดีไปนะคะ และการตีความเราก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าความหมายที่เขาอะคิดอะเขาอาจจะไม่ตรงกับเรา และความหมายเขาอะอาจจะรู้สึกที่ดีกับเราก็ได้ แต่เราอาจจะรู้สึกที่แย่กับเขาก็ได้ มันขึ้นอยู่กับการตีความของเราอะค่ะ เพราะฉะนั้นการที่เรามีความสัมพันธ์ที่แย่ๆเนี่ย มันเกิดจากการที่เราตีความค่ะ เราอยากสร้างความสัมพันธ์ที่ดีๆ แล้วก็สร้าง connection ที่ดีๆอะค่ะ เพื่อนๆอย่าตีความให้กับความรู้สึกก็แล้วแต่ที่เขาอะค่ะมากระทบกับเราอะค่ะ และเราอะค่ะจะมีความสัมพันธ์ที่ดีไปตลอดกาลเลยนะคะ ก็ love love ค่ะ